สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาปลูกทิวลิปกันค่ะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้รากน้องออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจับน้องลงกระถางกันค่ะ เราเคยปลูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ วันนี้ก็เลยจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ เราก็มาเตรียมดินนะคะ โดยนำดินใส่กระถางไว้ได้เลย สีทิวลิปที่เราปลูกในไทยนะคะ ส่วนมากก็สีไม่ค่อยเป๊ะตามหัวพันธุ์ในบ้านเขา เพราะว่าบ้านเขาหนาวเนาะ แต่บ้านเราอ่ะ เดี๋ยวอากาศร้อนอากาศหนาวเราควบคุมไม่ได้ดอกเขาก็จะสีผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนแต่แบบออกมาน่ารักมาก หลังจากที่เราเตรียมวัสดุปลูกพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมานำหัวทิวลิปแยกออกจากกันเพื่อนำลงกระถางค่ะ เราก็ค่อยๆบีบออกนะคะ เพราะว่าเหมือนรากเขาจะพันกัน ลองดึงแล้วมันดึงไม่ออกเราก็จะใช้ที่แซะๆออกมันก็น่าจะง่ายขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราค่อยๆระวังนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะเสียหายได้นะคะ รากเขาค่อนข้างบอบบางเลย แบบถ้าเราไปจับแรงนิดนึงก็คือหักเลยค่ะ พอเราดึงออกมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานำใส่กระถางที่เราเตรียมไว้กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มานำหัวทิวลิปของเราใส่เข้าไปในกระถางเลยค่ะ ก็ค่อยๆตักดินใส่นะคะ จนหัวเขาตั้งได้เป็นทรงอยู่ตรงกลาง ขั้นตอนนี้ก็ให้เราระวังเรื่องรากของเขาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ารากค่อนข้างบอบบางนั่นแหละค่ะ เมื่อเรานำหัวทิวลิปลงกระถางนะคะ เราจะปลูกแบบโชว์หัวหรือว่าฝังหัวของเขาลงไปในวัสดุปลูกเลยก็ได้ แต่ในส่วนของเรานั้นนะคะ เราจะโชว์หัวเขาแค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้หัวเขาเหี่ยวนะคะ ก็เลยจะโชว์แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้เราพบว่าค่อนข้างจะใส่หัวลงไปยาก ก็เลยจะมาเติมดินให้เกือบเต็มกระถาง แล้วก็ทำเป็นรูตรงกลางแล้วค่อยใส่หัวไปนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนวิธีนะคะ เราก็นำหัวใส่เข้าไปที่รูที่เราเจาะไว้เลย เพราะว่าง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เมื่อเรานำทิวลิปลงกระถางครบแล้วนะคะ เราก็จะมารดน้ำให้ชุ่มกันเลยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันค่ะว่าน้องจะออกดอกไหม ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ส่วนหัวที่ยังแทงยอดได้ไม่ยาวมาก เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าตู้เย็นไว้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนหัวที่แทงยอดยาวแล้วนะคะ เราก็จะนำไปวางไว้ที่ร่มได้รับแสงแดดรำไรค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทิวลิปที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือน้องมีดอกทุกหัวเลย แต่สีก็จะไม่ค่อยตรงตามแบบหัวพันธุ์ที่มีค่ะ